สวัสดีครับ พบกับผมอีก คลิปหนึ่งนะครับ เช้านี้นะก็ทำจริงคลิปต้องออกแต่วัน ศุกร์แล้วครับ ก็มีงานเยอะก็เลยต้องเลื่อนการทำคลิป มาเป็นวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จก็ สายๆหน่อยก็จะลงแล้วตอนนี้ก็ <laughs> ประมาณ9 โมงกว่าๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นกระแสอยู่นะครับว่า หนังนะครับ เรื่องท้าวศรีสุดาจันทร์ก็เป็นกระแส ในโลกโซเชียลค่อนข้างจะมากมายก็พูดถึงกันเยอะ มากมายนะครับ แต่อันนี้ คือ มันก็ไม่ดีนะครับ มันทำให้คนสนใจประวัติศาสตร์มากขึ้น มันทำให้คนเนี่ย ที่จะศึกษาที่จะค้นหาประวัติศาสตร์มากขึ้น ดีกว่าฟังมานั่งเล่าบางคนก็ ไปค้นตำรับตำราไปค้นพงศาวดารต่างๆมากมาย อันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งของหนังเรื่องนี้ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือทำให้คนเนี่ยเห็นภาพ แต่ภาพนั้นมันจะถูกมันจะผิดยังไงมันก็ ต้องเป็นจะแล้วแต่ที่เราสมัยก่อนเราอ่านหนังสือเราจินตนาการ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องจินตนาการเราเห็นภาพ แต่ส่วนจะเป็นยังไงก็ จะตรงตามสเปค หรือไม่ตรงตามสเปคก็แล้วแต่ คนคิดเอาแล้วกันนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมาเล่าไม่ได้เกี่ยวกับสาวศรีสุดาจันทร์ นะครับ แต่จะเกี่ยวกับ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับ เกี่ยวกับสมเด็จพระนารายณ์ ครับตัวสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยหลายคนเนี่ย ก็ ไม่ทราบว่าท่านขึ้นครองราชย์มายังไง นะครับ สมเด็จพระนารายณ์นั้นนะครับ ท่านเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าปราสาททอง นะครับ พอเป็นโอรสของพระเจ้าปราสาททองปุ๊บเนี่ยพระเจ้าปราสาททองเนี่ยท่านก็ เป็น พระมหากษัตริย์ที่แย่งชิงอำนาจ มานะครับ จากลูกของพระเจ้าทรงธรรม อีกทีหนึ่งนะครับ แย่งชิงมาถึงสองพระองค์ นะครับ ถึงว่าจะเป็นกษัตริย์ก็ถือว่าเป็นชาวบ้านคนหนึ่งหรือบางคนก็ว่าเป็นโอรสลับ นะครับ ของพระเอกาทศรสอันนี้ก็ว่ากันไป หลักฐานมันแค่เป็นเรื่องบอกเล่าแต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีการบันทึกเนี่ย มันไม่มีนะครับสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยขึ้นมาเนี่ยถึงขนาดทำบรมราชาภิเษกสองครั้งเหมือน พระเทียนราชา เพราะว่าคนไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ นะครับ คราวนี้เมื่อ พ <coughs> ระองค์เนี่ยเป็นคนที่สร้างวัดชัยวัฒนารามเนี่ย ใหญ่โตที่สวยงามเป็นมรดกโลก เนี่ยนั่นคือพระองค์นะครับ สมเด็จพระนารายณ์เนี่ย ท่านเป็นโอรสนะครับ กับการที่ได้ชื่อพระนารายณ์เนี่ยเพราะว่า ครั้งหนึ่งท่านมาพักที่บางปะอินเนี่ย แล้วก็พระนารายณ์เนี่ยเหมือนจะออกมาในน้ำฝน นะครับท่านก็มาห้ามแล้วก็ ฟ้ามันแลบ นะครับก็เห็นพระนารายณ์เนี่ยเป็นสี่กรก็ตั้งชื่อว่านารายณ์กุมาร แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่ ไฟไหม้นะครับไฟไหม้ ที่พระที่นั่งองค์หนึ่ง พระนารายณ์ก็ไปช่วยดับไฟนะครับเป็นเด็กก็ไปช่วยดับไฟ ก็ ผู้คนก็เห็นว่าพระนารายณ์มีสี่กร ครับมีสี่กรก็เลยทุกคนว่าก็คือ เป็นพระนารายณ์อวตารลงมานะครับเป็นร่างของพระนารายณ์ก็ต้องให้ชื่อว่านารายณ์กุมารอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนกรุงศรี คนกรุงเก่าเล่าต่อกันมานะครับแต่ในสมัยพระองค์เนี่ย เมื่อสิ้นพระชนของพระเจ้าปราสาททองเนี่ยบัลลังก์ไม่ได้ตกอยู่กับ พระองค์บัลลังก์ตกอยู่กับ เจ้าฟ้าชัยนะครับ เจ้าฟ้าชัยเนี่ยก็คือเป็นคนที่พระเจ้าปราสาททองเนี่ยไว้วางใจและให้ขึ้นครองบัลลังก์นะครับถ้าเป็นพี่เนาะถ้าเป็นพี่ ก็ขึ้นครองบัลลังก์ คราวนี้พระนารายณ์เนี่ยสันนิษฐานว่าคงไม่พอใจ นะครับไม่พอใจ มาก นะครับไม่พอใจมาก พอไม่พอใจมากเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มีการคิดคด นะ จะเรียกว่าคิดคดหรือ ถ้าจะคิดเป็นกบฏมันก็คิดคดอยู่แล้วนะ ครับก็มีการคิดนะครับ กับอาของท่านคือน้องของพระเจ้าปราสาททองคือพระศรีสุธรรมราชา ครับพระศรีสุธรรมราชาเนี่ย ก็เป็นน้องนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เกิด ตามตำนานบอกว่าไม่ได้เกิดจากพระเอกาทศรส กับนางอินแต่เป็นเกิดจากคนอื่นจากคุณนางคนหนึ่ง นะครับกับนางอินนะครับ พระศรีสุธรรมราชาเนี่ยแหม อยู่ๆหลานคิดจะให้เป็นกษัตริย์นี่ ทำไมจะไม่เอาล่ะนะครับพระศรีสุธรรมราชาก็ตกปากรับคำ นะครับว่าจะก่อการด้วยกัน ยึดอำนาจจากเจ้าฟ้าชัยขึ้นมานะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ ก็น่าคิดอยู่นะครับว่าพระศรีสุธรรมราชากับพระนารายณ์เนี่ย คงจะมีความสนิทชิดเชื้อ ต่อกัน แล้วก็ไปมาหาสู่กันบ่อย ก็มีการ แต่ผมสันนิษฐานว่าพระนารายณ์ท่านคิดลึกกว่านั้นเดี๋ยวผมจะบอกว่าท่านคิดลึกยังไง เมื่อพระศรีสุธรรมราชาเนี่ย เมื่อพระศรีสุธรรมราชาเนี่ยกับพระนารายณ์เนี่ย ยึดอำนาจจากเจ้าฟ้าชัยมาได้แล้วเนี่ยพอท่านยึดอำนาจจากเจ้าฟ้าชัยมาได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านครองราชย์ก็ปราบดาภิเษกขึ้นมาเป็นกษัตริย์ โดยที่พระศรีธรรมราชาเป็นกษัตริย์ พระนารายณ์เนี่ยให้เป็นวังหน้า นะครับพระนารายณ์นี่ก็มีขุนทหารหนุ่มๆไม่ว่าจะเป็น โกษาธิบดีเด็กโกษาธิบดีปานพระเพทราชา ต่างๆเนี่ยอยู่เป็น เพื่อนที่เล่นด้วยกัน แล้วก็เป็นผู้ไม่มากฝีไม้ลายมือ เยอะ ตัวนั้นตอนนั้นนะผมถือว่าพระศรีธรรมราชาเนี่ยคงก็ไม่ค่อยมีทหารเอกเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าพระนารายณ์ท่านคิดลึก ท่านใช้กลศึกที่เรียกว่า พวนเรือโยง นะครับ พวนเรือโยง โพงน้ำบ่อ โพงน้ำบ่อ เพราะว่าพวนเรือโยงคือท่านเอาพระศรีธรรมราชามาเป็นพวก นะครับ โพงน้ำบ่อคือต้องก้มหัวให้พระศรีธรรมราชาก่อน ตัวเองก็ พูดไปสิก็พูดได้เนี่ยว่า เห็นอาเนี่ยดังพ่อนะ เห็นอาเนี่ย มีบุญญาธิการกว่าหน้ากราบพื้นผู้ประพฤติดี มากกว่า เจ้าฟ้าชัย ก็เลยคิดว่าให้อาเนี่ยขึ้น มาครองราชย์ดีกว่า แต่ในแผนลึกๆผมเชื่อ 1,000,000%ว่าพระนารายณ์เนี่ย มีแผนลึกๆ ว่าจะยึดอำนาจต่อจากพระชัยราชา เอ้ยไม่ใช่จากพระศรีธรรมราชาขอโทษทีนะครับ <laughs> ติดใจพระเจ้าหัวศรีสุดาจันทร์ขอโทษทีนะครับ ยึดอำนาจจากพระศรีธรรมราชานะครับ มีอยู่แล้วแต่คิดการเหมือนยืมมือ ยืมดาบฆ่าคนด้วยนะครับ ยืมดาบฆ่าคนด้วย เวลาความก่อการปุ๊บเนี่ย คนที่จะก่อการเป็นกษัตริย์มันต้องออกแรง ออกแรงมาก นะครับ เสียไพร่พลก็ต้องเสียมากกว่า นำหน้าพระศรีธรรมราชาเนี่ยนำหน้าอยู่แล้วนะครับ เพราะตัวเองอยากเป็นกษัตริย์ นะครับ ก็ต้องนำหน้าพอนำหน้าปุ๊บไพร่พลที่เสียไปเนี่ยก็ต้องมีมากกว่า นะครับ แล้วเมื่อพระศรีสุธรรมราชาขึ้นครองราชย์พระนารายณ์ได้เป็นวังหน้าแล้ว ก็มีการเตรียมการ จะยึดอำนาจซ้อนอีกทีหนึ่ง นะครับจะกำลังยึดอำนาจซ้อนอีกทีหนึ่งพงศาวดารไม่ได้เขียนไว้หรอกแต่ผมวิเคราะห์ว่ามันเป็นอย่างนี้แน่นอน1,000,000%นะครับ <coughs> มีการ เขาเรียกว่าปฏิวัติซ้อนอีกทีหนึ่ง <laughs> ปฏิวัติซ้อน เหตุก็คือว่าพระศรีธรรมราชาเนี่ยก็จะเอา พี่สาวของพระนารายณ์เนี่ยเป็นเมียเอาหลานเป็นเมียซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นกษัตริย์เขาก็เอาได้นะ เป็นกษัตริย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอามาเป็นบาทจาริกาก็ได้แหมสมัยก่อน พระมหาธรรมราชายังส่งพระสุพรรณกัลยามาเป็นบาทจาริกาของบุเรงนองเลย นะครับทำไมมันจะทำไม่ได้ล่ะเขาทำได้ แต่อันนี้คือมันต้องหาเหตุ นะครับมันต้องหาเหตุก่อน นะครับ ก็หาเหตุว่าพระศรีสุธรรมราชาเนี่ยไม่อยู่ในทศพิธราชธรรม ไม่ตั้งอยู่ใน ทศพิธ นะหลายหลายอย่างเพื่อจะหาเหตุ นะครับพอได้จังหวะก็ ยกทัพคือเรื่องของเรื่องเนี่ย พระในพงศาวดารเขียนไว้ว่า พี่สาวพระนารายณ์เนี่ยมีความสวยงามมากมีความสวยงามมากแล้วก็ พระศรีธรรมราชาก็บอกว่าให้ขึ้นถวายตัว นะครับเพราะว่าอยากได้เป็นเมียแหละเนาะ แล้วก็อยากได้หลานเป็นเมีย ก็สุดท้ายก็หนีออกมานะครับคิดกับขุนนางของพระนางหนีออกมาโดยใส่ตู้มาที่วังพระนารายณ์ พระนารายณ์ก็โกรธแต่โกรธจริงโกรธปลอมไม่รู้แต่โกรธแต่ว่า กูมีอำนาจที่จะยึดได้แล้วเคยว่าซ่องสุมกำลังตัวเองอาจจะลบแต่ว่าก็ไม่ได้ลบ หนักเหมือนพระศรีธรรมราชาพระศรีธรรมราชานี่ก็ต้องเสียไพร่พลอยู่แล้วนะครับมันมีการยึดอำนาจกันเกิดขึ้นเนี่ยต้องมีการลบราฆ่าฟัน นะครับแล้ว ก็คงไม่ระแวงว่าพระนารายณ์จะ ยึดอำนาจนะครับก็คิดว่า คงไม่มีหลานคงไม่กล้าทำหรอกหมายมันยืนยอกูขนาดนั้นกูนี่เปรียบเหมือนดังบิดามันเลยมันคงไม่ทำหรอกแต่สุดท้ายหลานคนนั้นก็ทำนะครับ ก็เมื่อ พี่สาวมาบอกว่าเนี่ยจะโดนถวายตัว ก็โกรธ มากหาว่า มีเป็นกษัตริย์ไม่อยู่ในขัตติยะ ของกษัตริย์ไม่อยู่ในทศพิธราชธรรม มีใจที่จะเอาหลานทำเมียอย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปแต่คนน่ะมานะถ้ามันจะปฏิวัติเนี่ย คือนิสัยของมนุษย์เนี่ยถ้าจะมันจะหาเหตุยังไงมันก็หาเหตุได้ มันหาเหตุจนได้แหละมันหาเหตุที่จะลบจนได้มันหาเหตุที่จะเอาเรื่องจนได้แหละคนเราเนี่ยนิสัยของคนมันเป็นอย่างนี้ นะครับ พระนารายณ์ก็เลยหาเหตุตรงนี้แหละอันเนี้ยเป็นเหตุทำให้เกิด กบฏหรือแย่งชิงอำนาจนะครับเพื่อความชอบธรรมในการแย่งชิงอำนาจมาจากพระศรีสุธรรมราชาซึ่งเป็นอาของท่านเอง ก็มีการยึดอำนาจเกิดขึ้น นะครับสู้รบกันโอ้โหโอลหม่านนะครับในวงในวังเนี่ยสู้รบกันทั้งสองบาดเจ็บล้มตายนะครับแล้วก็ ฝ่ายพระศรีสุธรรมราชาเพียงพล้ำอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งตอนที่ยึดอำนาจจาก เจ้าฟ้าชัยเนี่ย มันยึดอำนาจมาเนี่ยมันก็ต้องเสียผู้คนอยู่แล้วเสียขุนนางที่เก่งกล้าสามารถแล้วด้วยความไม่คิดระแวง ว่าหลานในไส้ นะครับ คือ จะมาก่อการเป็นกบฏ นะครับก็ทำให้ตัวเองเนี่ยถึงก็ต้องโดน เด็ดชีพโดย การประหารที่วัดโคกพญานะครับตามราชประเพณี อันนี้ผมก็จะบอกว่า อยุธยาเนี่ยมันมีการแข่งแย่งจริงโดยใช้ข้ออ้างอย่างเงี้ย ใครชนะคนนั้นเป็นกษัตริย์ ใครชนะคนนั้นเป็นเจ้าใครเขาชนะคนนั้นเป็นคนเขียนพงศาวดาร นะครับพงศาวดารมันก็เลย เขียนอวยให้กับ คนชนะซะมากกว่าเพราะว่าอะไรก็อย่างอารักษ์เขียนพงศาวดารเนี่ยมึงเขียนไม่ดีเดี๋ยวกูตัดคอนะ <laughs> กูมีดมึงไปบั่นคอทั้ง7ชั่วโคตรแล้วมึงจะเขียนไม่ดีเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มันพงศาวดารมันก็มีการเขียนอวยอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติเวลาเราอ่านพงศาวดารเราก็ต้องอ่านหลายๆมุม นะครับคิดหลายๆมุมคิดหลายๆแง่นะครับคิดถึงหลักความเป็นจริงของมนุษย์เนี่ยพระนารายณ์ท่านก็เป็นมนุษย์ พระศรีสุธรรมราชาก็เป็นมนุษย์นะครับเจ้าฟ้าชัยก็เป็นมนุษย์พระเจ้าปราสาททองก็เป็นมนุษย์ต่างคนต่างเป็นมนุษย์เนี่ยมันจะต้องใช้ความรักโลภโกรธหลง อันเนี้ยมีอยู่ ทุกราชวงศ์ ทุกประเทศของทั่วโลกนี้นะครับมันจะมีอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นมันก็เลย เป็นเรื่องปกติในการที่ว่าจะยึดอำนาจและมีการหาเหตุในการที่ว่าจะ ใช้เป็นข้ออ้างนะครับใช้เป็นข้ออ้างในการที่ว่าจะยึดอำนาจเนี่ยนี่มันเนี่ยนี่ก็จะยึดอำนาจผมแล้วเนี่ย อันนี้แมวน่ารัก ครับเป็นแมวจากวัดชุมพลนะครับขอมาครับจะตายแล้วเอามารักษาต้องเป็นหมื่น หายขี้อ้อนนะครับ รับชื่อขนมปัง แล้วก็ ในเมื่อพระนารายณ์หาเหตุยึดอำนาจได้แล้วปุ๊บเนี่ยก็ สั่งสิคนเขียนเพราะว่ามีการทำพระราชวงศาวดาร ใหม่อีกครั้งในสมัยพระนารายณ์เขาเขียนเอา ก็เขียนตามที่ ก็ ต้องเขียนตามที่ผู้ชนะสั่งให้เขียนนะ ก็เลยทำให้ พงศาวดารที่เราได้อ่านเนี่ย ก็เลยพระศรีสุธรรมราชาก็เลยเป็น ออกเป็นตัวร้ายๆหน่อยตัวร้ายๆหน่อยนะครับเพราะว่าคนเขียนคงไม่ใช่เขียนให้ตัวเองไม่ดีหรอกต้องเขียนให้ตัวเองดีอยู่แล้วเนาะแต่เราอ่านพงศาวดารก็ต้องคิดนะครับว่านั่นแสดงว่าพระนารายณ์ซึ่งผมสงสัยมาตลอดว่าพระนารายณ์เนี่ย ท่านมีแผนซ้อนแผนอยู่แล้ว ในการที่จะขึ้นมีอำนาจโดยยืม นะครับยืมกำลังของพระเจ้าอานะครับคือพวนเรือโยงดึงมาเป็นพวกพวงน้ำบ่อก้มหัวให้นะครับแล้วก็เอากำลังส่วนนั้นนะครับเป็นการยึดแล้วตัวเองก็ พออยู่ได้ไม่นานตัวเองก็รอจังหวะเวลาแล้วก็ยึดโดยที่พระสุธรรมราชาเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวไม่ระแคะระคาย นะครับไม่ระแคะระคายเลยก็ทำให้พระองค์เนี่ยได้เสียพระราชบัลลังก์ให้กับหลานตัวเองทีหนึ่งแล้วก็สิ้นชีวิต นั่นคือนิยายบทหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยา นะครับที่ผมนำมาเล่าวันนี้นะครับเหมือนกันกับบทท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยคล้ายๆกัน นะครับมีการแย่งชิงอำนาจเหมือนกันอำนาจมันหอมหวานอำนาจมันหอมหวน นะครับบางทีมันก็เลยทำให้ คนเนี่ยอยากได้อำนาจอยากมีอำนาจแต่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย บ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองนะไม่ใช่ไม่เจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองมากแต่ก็เหมือนเคราะห์ทับกรรมซัดพระองค์ก็โดนยึดอำนาจคืนไปเหมือนกันนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดการแจ้งเตือน ครับแล้วก็กระดิ่งนะครับแล้วก็วันนี้มีคนตาม 20,000 แล้วอันนี้ก็ขอบพระคุณ FC ทุกคนมากที่ติดตามมาให้ครบ 20,000 ดีใจเหลือเกินนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามช่องผมนะครับตุ๊กบางปะอิน Channel นะครับได้ตลอดเวลานะครับแล้วขอผมจะพยายามอัปเดตคลิปต่างๆเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับก็อย่าลืมนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ